บอย ปกรณ์ควงคู่คุณแม่งามทิพย์ในฐานะพรีเซนเตอร์ SECOM พร้อมแนะบริการใหม่ดูแลผู้สูงวัย เรียกได้ว่าเป็นพระเอกหนุ่มในวงการอีกหนึ่งคนค่ะ ที่เอาใจใส่ดูแลคนในครอบครัวเป็นอย่างดีมาโดยตลอดสำหรับบอย ปกรณ์โดยเฉพาะคุณแม่งามทิพย์ที่บอย ปกรณ์จะให้ความสำคัญกับคุณแม่มากเป็นพิเศษค่ะ โดยล่าสุดบอย ปกรณ์ได้ควงคู่มาพร้อมคุณแม่งามทิพย์ในงาน SECOM Smart Security 2567 ในฐานะพรีเซนเตอร์ของ SECOM ค่ะ ที่จะพาทุกคนมาพบกับบริการใหม่ที่เน้นการดูแลความปลอดภัยให้ผู้สูงวัยสำหรับบริการใหม่ Smart Security Care เป็นระบบรักษาความปลอดภัยสำหรับผู้สูงวัยค่ะ ที่ติดตั้งภายในบ้านที่จะสามารถแจ้งเตือนและมีทีมงานมืออาชีพช่วยเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง โดยสามารถดูความเคลื่อนไหวผ่านทางแอปพลิเคชัน ซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินค่ะ ก็สามารถช่วยประสานงานกับรถพยาบาลหรือตำรวจได้อีกด้วย เรียกได้ว่าระบบของ SECOM ทำให้บอย ปกรณ์อุ่นใจในเรื่องความปลอดภัยของคนในครอบครัวไปได้เยอะกันเลยล่ะค่ะ เราไปฟังบอย ปกรณ์และคุณแม่งามทิพย์พูดถึงระบบความปลอดภัยของ SECOM ที่จะมาดูแลผู้สูงอายุกันเลยค่ะ
ผู้สูงอายุภายในบ้านครบวงจรเลยใช่ครับนอกจากความปลอดภัยแล้วก็ดูแลสุขภาพให้แม่ด้วยใช่ไหมเช่นเวลาลืมกินยา
เช่น SECOM เขาจะมีกล่องยาและในนั้นจะมีเซ็นเซอร์ตัวเล็กๆ ถ้าเราลืมกินอ่ะมันก็จะเตือนใช่
ใช่แล้วก็มีปุ่มต่างๆที่แบบ
ก็ ปุ่มคนแก่อะปุ่มจริงๆคือปุ่มฉุกเฉินที่ไว้ให้สำหรับ เช่นเราลื่นล้มหรือเรารู้สึกอาการจะไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย
หน้ามืด
เราก็จะแบบ ไปกดปุ๊บมันจะไปที่ศูนย์
อืม
SECOM
ใช่
เขาจะโทรกลับมาทันทีเลย
เขาก็ส่งคนมาช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีแล้วก็ตอบโจทย์ครับกับ
ว่าเหมือน ใช่
ยุคสมัยนี้ด้วยเนาะก็เป็นสังคมผู้สูงอายุอะนะครับ
อืม ทำให้เราอุ่นใจ แล้วทำให้เหมือนลูกไม่ต้องดูแลเราเยอะแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เราไม่ต้องเป็นภาระให้เขาแล้วเขาก็ฝากเราไว้กับ SECOM เลย
เพราะว่ายุคสมัยเนี้ยคนก็ทำงานแบบ นอกบ้านกันมากขึ้นนะใช่ไหมต้องออกไปทำงานแล้วต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ยบางทีแล้วเราก็เป็นห่วงคนที่อยู่ที่บ้านแหละแต่ว่าบางทีเขาก็ติดภารกิจอะไรใช่ไหมฮะก็สามารถที่จะดูแลผู้สูงอายุภายในบ้านนะผ่านหน้าจอได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือไม่ใช่ว่าดูแค่ผ่านหน้าจอนะกลับมาบ้านก็ต้องดูแลด้วยนะจะเป็นลูกๆที่คอยดูหรือว่าถ้าแม่ลืมกินยามันส่งไปที่เครื่องแม่ส่งไปที่เครื่องผมด้วยผมก็บอกโทรบอกแม่อย่าลืมกิน SECOM นะฮะ Smart Security Care มากขึ้นนะครับผมก็สามารถที่จะทักเข้ามานะฮะใน call center นะฮะหรือว่าสื่อโซเชียลของ SECOM ได้นะครับมาสอบถามก่อนได้นะฮะว่ามันใช้บริการเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าตอบโจทย์มากๆนะครับโดยเฉพาะคนที่บ้านที่แบบมีผู้ใหญ่ในบ้านซึ่งก็แทบจะทุกบ้านนะครับมีผู้ใหญ่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถที่จะดูแลผู้ใหญ่ ให้เหมือนกับมีคนที่คอยช่วยเราอีกคนหนึ่งในการดูแลคนที่เรารักครับผม